ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับ บรรยากาศเช้าๆนะครับเนื่องจากว่า ตะเกียงไม่ได้ใช้มานานเกิดปัญหาคือ การปั๊มลมไม่เข้านะครับเช่น นะครับ อาจจะเกิดจากปัญหาคือ ไอ้ ที่กินลมอุ้มลม ให้เรานึกถึงที่สูบรถจักรยานนะครับ เวลามันสูบไม่เข้าก็คือ ปั๊มเท่าไหร่ก็ ไม่กินลม นี่ครับ อาจจะสันนิษฐานว่า หนังสูบ ไม่กินลมครับ หนังสูบก็มีประมาณนี้ครับ จะทดลองซื้อมาเปลี่ยน นี่ครับ นี่คือหนังสูบเวลาเราสูบเข้าไปปุ๊บมันก็จะ อุ้มลม ดันเข้าถัง ขนาดประมาณนี้ทีนี้เราจะดูวิธีการถอด ตะเกียงโคลเเมนครับ ผมก็ใช้ ไขควง เพื่อดัน มันจะมี ล็อกอยู่นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ พอดันเสร็จปุ๊บให้เราดึงออกได้เลยครับ นี่ครับ สูบที่ไม่กินลม ก็คือตัวนี้ครับ ที่ผมบอกก็คือตัวนี้ จะเอามาใส่แทนกันครับโดยใช้วิธี ปากจิ้งจก ไขควงปากจิ้งจก ที่ผมบอกก็คือตัวนี้ จะเอามาใส่แทนกันครับโดยใช้วิธี ปากจิ้งจก ไขควงปากจิ้งจก เพื่องัดตัวนี้ออก บางครั้งมันก็เกิดจากหนังสูบ มันขาดมันรั่วแต่ทีนี้ไขควงปากจิ้งจก ดันไม่แหลมเท่าแล้วครับเนี่ย ต้องหาวิธีก็คือ ใช้วิธีง้างตัวนี้ ให้เปิดออก เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทน ตอนนี้เราได้ แกะ โดยใช้นี่แหลมๆครับงัดออก มันก็จะ ออกมาในรูปนี้ คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวล็อกครับ เล็กมากตาแทบจะมองไม่เห็นบางครั้ง ประกบกันอยู่อย่างนี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนตัวนี้ ดูว่ามันขาดไหมครับ หรือมัน ไม่ค่อยกินลม ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน แล้วก็ประกบเข้าไปใหม่ครับ พอประกบเข้าไปใหม่ปุ๊บก็ให้บีบ ก็ให้เรา กดตัวนี้ เพื่อไปล็อก บีบแรงก็ เดี๋ยวจะทำให้ ขาดอีกครับ ใช้มือกดดู แล้วเราก็มาใช้น้ำมัน เตาน้ำมันตะเกียงของโคลเเมนนะครับใช้สำหรับชโลม น้ำมันหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้ หนังสูบขยายตัว หมายถึงว่าถ้าหนังสูบขยายตัวมันก็จะ ทำให้มันเต็มท่อนี้ลมก็จะไม่สวนออก นวดครับ นวดให้มัน เข้ากัน ทีนี้ทดลองครับ ทดลองใส่เข้าไป ดันล็อกเหมือนเดิม นี่ครับ ทีนี้ ถ้าให้สังเกตว่า กินลมแล้วไม่กินลม นี่ครับลมมันจะออกอย่างนี้ ให้เราปิดรูตรงนี้ นี่ครับหมายถึงว่า ตอนนี้ ตะเกียงเราได้กินลมแล้วครับ ให้เราทดลองจุดตะเกียง ดู ต้องรอให้ท่อร้อนๆครับ หมายถึงว่า ท่อ generator ท่อส่งน้ำมัน พอมีความร้อนปุ๊บ ไฟลุกนี่ก็จะหายไป นี่ครับ นี่คือ เสร็จสมบูรณ์ เวลาเราจะปั๊ม ให้เราหมุนไปทางซ้ายแล้วก็ เติมลมเข้าไป แบบนี้แล้วก็หมุนกลับ เป็นเสร็จพิธีครับสำหรับการ เป็นการเสร็จพิธีครับสำหรับเป็นการเปลี่ยน หนังสูบของตะเกียงโคลเมน นี่ครับ เรียบร้อย พร้อมกับใช้น้ำมันชโลมเพื่อให้หนังสูบขยายตัว สำหรับคลิปนี้ก็เผื่อว่ามี ประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ตะเกียงครับก็ขอขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์การกดติดตามครับผมขอบคุณมากครับ